ก็จะเป็น ทอดปลาทูครับ อันนี้ก็ สามตัวนี้ก็สามสิบสามสิบบาทครับอ่าซื้อมาจากตลาด อืม อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ ทอดปลาทูแล้วก็ทำน้ำจิ้มครับ อืม ก็ระหว่างรอปลาทูสุกเราก็จะไปทำน้ำจิ้มกันครับ ตอนนี้ปลาทูเราเริ่มสุกได้ที่แล้วครับ เราก็ จะทำการพักอ่าก็เดี๋ยวให้น้ำมันกระเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ เราปิด ปิดแก๊สกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มเนาะก็จะมีพริก มีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมครับ จะตำไปก่อนนะครับ อ่าใส่ลงไปเลย เราต้องใช้ผ้ารองครับ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวมันจะเสียงดังเนาะ จะรบกวนอื่นเขาเราก็จะใช้ผ้ารองก่อน อ่าหลังจากที่เราตำละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการตักใส่จานเนาะ ต่อไปเราก็จะหั่นนะครับ หัวหอม หอมแดงใส่ไปด้วยครับ หอมต้นหอมเราก็จะใส่ไปแค่ต้นเดียวกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นผักชีครับ เราก็ใส่แค่ต้นเดียวเหมือนกัน เราก็จะทำการใส่ ผงนัวผงนัวครับ ประมาณนี้ก็พอ ผงนัวครับ ใส่เยอะเดี๋ยว เขาบอกเดี๋ยวหัวจะล้าน แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็มะนาวครับมะนาวหนึ่งลูก อ่า เราซื้อมะนาวมา สิบบาทครับสิบบาทนี่จะได้ประมาณ หกลูกครับอ่าจะเป็นลูกเล็ก อ่าเราก็จะใส่ไปเลยครับ แล้วแต่ความชอบนะครับใครอยากจะอยากจะเปรี้ยวมากก็ใส่ เยอะหน่อย เดี๋ยวผมจะใส่ลูกหนึ่ง แล้วก็ทำการคลุกเคล้าครับ คลุกเคล้า ก็ สูตรผมจะใส่น้ำนิดนึงนะ สูตรผมจะใส่น้ำนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำจิ้ม